ผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่งที่ผมนั่งอ่านหนังสือของอาจารย์นะฮะไม่ว่าอาจารย์จะเขียนมากี่เล่มเนี่ยนะฮะผมรู้สึกว่าอาจารย์ไม่ได้ศึกษาเฉพาะวิชาฮวงจุ้ยอย่างเดียว อาจารย์ศึกษาวิชาศาสตร์อื่น ๆ ที่เป็นศาสตร์โบราณ หรือศาสตร์ล้านนา หรือวิชาขอมวิชาเขมรอาจารย์ก็ศึกษาด้วยใช่ไหม
ครับ เป็นเกี่ยวกับศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับพลัง
อือฮึ
ฮะไม่ใช่เฉพาะฮวงจุ้ยเพราะคำว่าฮวงจุ้ยเนี่ยเราเราเรียกเป็นคำจำกัดความเท่านั้นเอง
อือฮึ
แต่ในความหมายของจริงๆของฮวงจุ้ยก็คือเกี่ยวกับเรื่องพลัง
อือฮึ
เพราะฉะนั้นในวิชาอื่นๆที่มีความเกี่ยวข้องกับพลังมันก็ เกี่ยวพันกันไปถึงกับฮวงจุ้ยด้วย
อือฮึ
ถ้าเราได้ยิ่งรู้กว้างเท่าไหร่มันก็มีการพัฒนา
อือฮึ
เพราะเราเองเนี่ยมีหน้าที่ในการที่จะ ถ่ายรับรับทอดมา ศึกษาเพิ่มเติมแล้วถ่ายทอดต่อไป
อือฮึ
ยุคสมัยมันเปลี่ยน
อือฮึต้องรอบรู้ต้องรู้รู้ให้รอบด้านว่างั้นเถอะ
ครับ ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็เรื่องของชื่ออาจารย์ก็สามารถ
ถ้ามันมีศาสตร์โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องชื่อ
อืม
การตั้งชื่อ แล้วก็ชื่อที่เป็นมงคลกับชื่อที่ไม่เป็นมงคล
อือฮึ
วิชานี้ก็ เป็นเป็นวิชาลับเฉพาะในชั้นเรียนนะต้องมาเป็นศิษย์ถึงจะเปิดเผยได้
อือฮึ อือฮึ